สวัสดีเอฟซีทุกๆ ท่านเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาสวัสดีอยู่กลางป่าอีกคือเก่านั่นละพี่น้อง <laughs> โอ้ย เอฟซีว่ายายพรถ่ายวิวให้ข่อยเห็นแหน่ว่าซั่น ว่ามันอยู่จั่งใดว่าซั่น โอ้ย พี่น้องเอ้ย ถ่ายวิวหั่น ส่วนสิถ่ายขึ้นมาได้พี่น้องเอ้ย ย่างจนอันดากม่นมิ่งกิ่งพุ้นล่ะพี่น้องเอ้ย เวลาข่อยอันเก็บเห็ดแล้วหั่นน่ะ ข่อยสิถ่ายวิวให้เบิ่งดอกว่าเป็นจั่งใด ตอนนี้เฮาก็ลุยเก็บเห็ดซะก่อนล่ะพี่น้อง มื้อวานนี่ข่อยก็มาเก็บไปให้ผู้เฒ่าเพิ่น เจ้าของก็กินนำเนาะพี่น้อง ความสุขเล็กๆ น้อยๆ ได้เข้าป่าหาเก็บเห็ดพี่น้องเอ้ย ชีวิตในต่างแดน ชีวิตสาวไทยในต่างแดนจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย เลาะหาเก็บเห็ดเก็บหาวกิน พุ้นน่ะ เอา เหี่ยมือยายพรไปใส่แล้ว โอ้ย พี่น้องเอ้ย อยู่ใต้ฮ่มไม้นี่ เอา มนต์ป่าสนพี่น้อง อยู่ใต้ฮ่มสนนี่นี่ ก็เลยดอกหนึ่งเหี่ยมือ พุ้นน่ะพี่น้อง ใส่ข่อยถ่ายวิวจั่งใด พุ้นน่ะพี่น้อง ต้นไม้ต้นไหล เห็นบ่ วิวป่าเห็ดข่อยพี่น้องเอ้ย กำลังงามๆ เลย เก็บไปนำตัดขาไปพร้อมพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ มื้อนี้ขึ้นเขาแต่เช้าพี่น้อง พอสิมีเวลาเก็บไปนำตัดขาไปพร้อมนี่ <laughs> แต่ละมื้อมาเก็บเห็ดนี่พี่น้องเอ้ย สถานการณ์ มีความสุขได้ออกกำลังกายแต่เช้าพี่น้องเอ้ย ก่อนจะเข้างาน เบิ่ง เพิ่นบานแต่ยามใดจนเฒ่านี่จากยายพรนั่น มาพ้อตอนเฒ่าแท้น้อ สะออนสี งามคัก สดสดคักเลยพี่น้อง ใหม่สดเลยเนี่ย อันพี่น้องเพิ่นถามมาเนาะว่า ยายพรเฮ็ดหยังกินจั่งค่อยสิแซ่บ สิผัด สิยำ สิแกง แซ่บเบิด เอาที่ว่าผู้ใดมักเมนูแบบใดจั่งซี้เนาะพี่น้อง ยายพรก็ทั้งผัดทั้งแกงทั้งหมก หมกใส่หมูสามชั้นน่ะพี่น้องเอ้ย ของแซ่บเลย เดผักอีตู่มาให้ยายพรนี่พี่น้องเอ้ย ใส่ผักขาพร้อม คือสิแซ่บคักข่อยว่า พุ้นน่ะ เป็นจุ่มอยู่เลย เห็ดเพิ่น ถ้าเพิ่นได้น้ำฝนเพิ่นก็สิสีงามแบบนี้ล่ะพี่น้อง ถ้าเพิ่นบ่มีน้ำฝนก็สิแห้งแล้งตายไปซื่อๆ พุ้นน่ะพี่น้องเบิ่ง เพิ่นตายแดดอยู่พุ้นน่ะ เบิ่ง แห้งไปเบิดอะโลดพุ้นน่ะ เอาเบิ่ง เบิ่งดูนี่ ดอกบักใหญ่เลยเด้พี่น้อง เบิ่ง เบิ่งจุ่มนี่พี่น้องเอ้ย เอา ตัดเอาเลย เบิ่งขาเพิ่นพี่น้อง กำลังงามๆ เลยนี่ พี่น้องเห็นบ่ ถ้าเพิ่นเกิดนำจั่งซี้มันสิงามงามเด้พี่น้อง ความสวยงามของเพิ่น เอา กองไว้ซะก่อน ตัดขาขึ้นไปนำ มันยังค่อยได้เห็ดงามพี่น้อง ถ้ามื้อใดยายพรฟ้าว ยายพรก็เก็บใส่ถุงซะก่อนพี่น้อง <laughs> จั่งค่อยไปตัดขาอยู่บ้าน ถ้ามื้อใดบ่ฟ้าวข้อยก็ตัดอยู่ในป่านี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่ง กำลังงามๆ เลย เห็ดดอกสั้นๆ ขาอ้วนๆ พี่น้อง พุ้นน่ะ เห็ดยายพร เก็บไปนำ ตัดขาไปพร้อมมื้อนี้พี่น้อง พู้นน่ะพี่น้อง จุ่มหนึ่งเห็นบ่พู้นน่ะ พู้นน่ะ เหลืองอ้อยๆ หั่น เห็นบ่พู้นน่ะ สองกลุ่มพี่น้อง ไปเฮาลุยกันเลย อุ้ย เพิ่นตายแดดพี่น้อง แห้งตายแดด ฮอยคนเก็บพี่น้อง ปาดติโธ่ เห็ดยายพรพี่น้องเอ้ย มีแต่ดอกใหญ่ๆ กลุ่มรุ่น กลุ่มสุดท้ายได้บาดที่นี่พี่น้อง เพิ่นกำลังขึ้น นี่ งามคักเพิ่นพี่น้อง มีแต่ดอกใหญ่ๆ บานๆ บาดที่นี่ ดินหม่องนี้เพิ่นงามพี่น้อง พู้น ดอกใหญ่ๆ บานๆ โพดพอบ่พี่น้อง สวยงามเหลียง เหลียงสวยคักพี่น้อง พู้นน่ะดอกหนึ่งตั้งเท่เลยอยู่พู้น เหลียงอร่ามอยู่พู้น ป๊าด เพิ่นจนเฒ่าละมุมนี่พี่น้องเอ้ย เพิ่นบานแต่ยามใด เกิดแต่ยามใด เฒ่าหนีจากยายพรเบิดละพู้นน่ะ <laughs> เอา ให้เพิ่นเป็นเชื้อของปีหน้าเนาะค่ะ พู้นน่ะพี่น้องเอ้ย เห็ดดอกใหญ่ดอกบาน เต็มกระจาดแล้วพี่น้อง มีแต่งามๆ มื้อนี้ยายพรก็ขอจบคลิปเนาะค่ะ ขอให้ FC ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและสุขภาพแข็งแรงเนาะพี่น้อง โอ้ย ขอให้พี่น้องเฮาโชคๆ หมานๆ เด้อพี่น้องเอ้ย พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ว่ายายพรสิพาไปเก็บเห็ดอีหยังอีกบาดที่นี่ เห็ดมันปูนี่ เบิดรุ่นแรกก็ได้พี่น้อง รุ่นที่สองเพิ่นสิเกิดมาบ่ก็บ่ทันได้ฮู้เนาะค่ะ เอา ขอจบคลิปเด้อค่ะเด้อ กดข่าตะไคร้ใบมะกรูดให้ยายพรแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย เสนอเมนูง่ายๆ บ้านๆ พี่น้อง ผัดเห็ดใส่น้ำมันหอย ใส่ปลาแซลมอน มื้อนี้มาเด้อค่ะเด้อ FC ทุกๆ ท่าน มากินข้าวนำยายพรเด้อ